สวัสดีครับ แฟนคลับเสี่ยวบุ๊กท่านนะครับ วันนี้จะได้ฟังเทคนิคของยอดนักเทรดที่ใช้ในการกู้พอร์ตที่พังนะครับ พอร์ตที่พังไปถึง แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ให้กลับมาคืนทุนใน สอง ปีครับเนี่ย คนนั้นเขาชื่อว่าคุณชาลส์แฮร์ริสนะครับ เดี๋ยวพวกเนี้ยลิงก์นะ ผมจะเอาไว้ใต้คลิปแล้วกัน ถ้าสนใจนะครับ อยากจะรู้ว่าต้นฉบับเป็นยังไงเนาะชาลแฮร์ริสเนี่ย เขาได้สัมภาษณ์ว่าเขาเคย draw down หนักครับ คือพอร์ตพังเนี่ยนะฮะ ขาดทุนไปถึงพอร์ตพังถึง แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของทั้งหมดครับ เขาได้บอกเหตุผลว่าทำไม เขาถึงขาดทุนหนักขนาดนั้นนะครับ แล้วก็วิธีการครับที่เขากลับมาได้ครับ เขากู้พอร์ตกลับมาได้ภายในเวลา สอง ปีครับ ทั้งที่แท้จริงแล้วปกติมนุษย์นะ ใช้เวลาประมาณสักเรียกว่าอย่างน้อย ห้า ปีขึ้นไปนะครับ แต่ชาลแฮร์ริสเนี่ยใช้เวลาเพียงแค่ สอง ปีครับเขาทำได้ยังไงเนาะก็เดินนะครับ มาดูนิดนึงว่าประวัติเขาเป็นยังไง ผมเคยทำเป็นเป็นคลิปนะฮะ Trader's Journey ของชาลแฮร์ริสนะครับ แล้วก็เป็นบทความ เดี๋ยวบทความนี้ให้ให้ท่านชมใต้คลิปแล้วกันเป็นลิงก์นะ ชาลแฮร์ริสเนี่ยเขาเป็นพนักงานของบริษัทวิลเลียมโอนิลนะช่วงแรกนะเข้ามาทำงานเนี่ยนะเรียนจบมาก็ทำงานเป็นพนักงานบริษัทของวิลเลียมโอนิลครับ แล้วก็เอออยากเทรดเว้ย แต่ด้วยความที่ตอนนั้นเขาก็ไม่ได้เรียนรู้ CANSLIM นะ เขาก็เทรดตามซื้อตามนักวิเคราะห์ของน่าจะเป็น ไอ บี ดี แหละครับ <laughs> ไอ บี ดี ก็นั่นแหละครับ คือต้องบอกว่านะฮะ CANSLIM เนี่ยนะ มันเป็นกลยุทธ์ที่ดีจริงครับ เพียงแต่ว่าถ้าคุณใช้แบบไม่รู้อีโหน่อีเหน่นะ คุณใช้แบบขาดวินัย คุณ position size ไม่เป็น คุณไม่บริหารความเสี่ยงนะ เจ๊งนะฮะ ไม่ว่ากลยุทธ์ไหนจะดี มีคนใช้และไปสูตรว่ามัน work ก็ตามนะ แต่ว่าคุณใช้แบบไร้วินัยฮะ ใช้แบบไม่บริหารความเสี่ยงนะ ใช้แบบไม่รู้เรื่องเนี่ย กลยุทธ์ที่ดีเลิศก็กลายเป็นกลยุทธ์ที่แย่ได้เช่นกันนะครับ ดังนั้นเนี่ย ไม่เกี่ยวนะครับ กลยุทธ์เนี่ย กลยุทธ์มันเป็นเพียงแค่เหมือนกับ อ่า เป็นเป็นแค่ข้อมูลนะ เหมือนพูดง่ายๆคือปืนนะฮะ มันอาวุธปืนนะ ถ้าคุณใช้ไม่เป็นก็ไม่มีประโยชน์นะฮะ มันก็เป็นแค่เศษเหล็กนะฮะ เช่นกันนะครับ ตอนแรกของคุณชาลแฮร์ริสก็นะครับ ขาดทุนเพราะซื้อตามนักวิเคราะห์ครับ จากนั้นก็ไม่อยากแพ้เว้ย เปิดใจเรียนรู้ครับ ศึกษา CANSLIM นะฮะ เทรดด้วยเงินน้อยๆแล้วก็ได้นะครับ CANSLIM ก็ไปเจอหุ้น อาร์ เอส ที่เข้าสู่ CANSLIM เป๊ะครับ เอส อาร์ เอส Lab นะฮะ กำไรเป็นเด้งครับ แต่ Exit ไม่เป็นครับ ออกไม่เป็นฮะ อยากได้กำไรมากขึ้น โลภฮะ โลภ ปล่อยกำไรกันไปขาดทุนฮะ นั่นแหละครับ จึง จึงได้ใจเว้ยคือถึงแม้จะขาดทุนแต่รู้สึกได้ใจนะฉัน ฉันมีดีเว้ยฉันมีกลยุทธ์ที่ดีเว้ยนะเขาเลยใช้เนี่ยต่อไปครับนะ แล้วก็เรียนรู้เพิ่มเติมนะเกี่ยวกับหลักการเทรดแบบมือโปรครับและเขียนกฎการเทรดนะแล้วก็กลับไปเทรดรอบครับ คราวนี้ swing trade ฮะ ซื้อจุดต่ำสุดของการสวิงครับแล้วก็สามารถปั้นพอร์ตได้นะ พอปั้นพอร์ตได้ ก็เริ่มคิดใหญ่แล้วฮะ ใช้ option ฮะ เพิ่ม position size นะเพิ่มกำไรก็พอร์ตโตครับนะฮะ แต่ไม่รู้ตัวครับว่าตอนนั้นอ่ะ เขากำไรงามเพราะตลาดขาขึ้นฮะ เยอะนะครับ มีคนไม่น้อยครับที่ กำไรโตพอร์ตโตเนี่ยโด่งดังเป็นเซเลบ เพราะไม่รู้ตัวว่าเป็นขาขึ้นฮะ ตลาดขาขึ้นเนี่ย ถ้าคุณโชคดีหน่อยนะ คุณ position size ถูกตัวก็กำไรโตครับแต่ นั่นเป็นความฟลุกนะฮะ ตัวที่ชี้วัดแท้จริงคือตลาดขาลงครับ ว่าคุณจะยังใช้กลยุทธ์นั้น มันยัง work อยู่หรือเปล่านะ ชาลแฮร์ริสไม่รู้ครับ ตลาดตลาดหมีครับตลาดขาลงครับก็ยังคงเทรดสไตล์เดิมครับแล้วก็ draw down หนัก นะครับแสดงว่า กลยุทธ์ที่เขาใช้นั้น มัน work เฉพาะตลาดขาขึ้นครับ พอเขาไม่รู้ยังคงทู่ซีเทรดขาลงตลาดขาลงต่อไปครับตลาดหมีเนาะ ขาดทุนยับเยินครับจนท้อครับ <coughs> โชคดีที่ว่าเอออีกจากนั้นไม่นานครับ ตลาดกลับเป็นขาขึ้นครับ กลยุทธ์ก็ work อีกรอบหนึ่ง เพราะกำไรครับกำไรดีครับปั้นพอร์ตโตนะ คราวนี้พอร์ตโต หนึ่งพันเปอร์เซ็นต์ นะ ถึงกันนั้น ก็ยังไม่รู้ตัวครับว่ากลยุทธ์เขานั้น work เฉพาะตลาดขาขึ้นครับ ตลาดขาลงก็ยังคงเทรดต่อไปครับ แล้วก็ ขาดทุนยับครับ เพราะว่าหุ้นเปิด gap ลงครับหนึ่งนะ เปิด gap ลงขาดทุนยับเยินครับ ผมมั่นใจนะว่าทำไมเขาจึงขาดทุนหนักตอนตลาดขาลงเพราะว่า position size เขาใหญ่ position size ไม่เหมาะสมกับ กับผลลัพธ์การเทรดของตัวเองครับนะ ตลาดขาลงฮะขยันเทรด position size ใหญ่ก็เละฮะยิ่งเปิดกลับลงโอ้โหเทรดสวนเทรดนะเละฮะ เละ จึงได้เรียนรู้ว่า อยากทบต้นให้ดีนะต้องเลี่ยง drawdown ครับเนี่ย จากนั้นตลาดก็กลับขาขึ้นไหมก็กำไรโตครับกำไรโตฮะ ได้ผู้ชนะสม่ำเสมอนะฮะในตลาดกระทิงก็ได้กำไรจากเทสลาครับ ขาขึ้นกูหุ้นกูวิ่งดีเนาะ แต่จากนั้นฮะตลาดขาลงฮะอีกรอบหนึ่งอ้าวเทสลา <laughs> ที่ก็ได้กำไรนะ เข้าหลายรอบไงเข้ารอบขาขึ้นเนี่ยกำไรงามแต่พอเข้าตอนตลาดขาลงครับเละเทะครับ เละเทะเลยครับ <laughs> จนต้อง cut loss ครับนะ cut loss เทสลาในจุดต่ำสุดพอดีครับ แล้วก็เขาเจอหายนะ เรื่องครอบครัวชีวิตนะฮะ หย่าเมียครับหย่าเมียแล้วก็ ไปเจอ หายนะหุ้น อาคาเซียครับ อาคาเชียใช่ไหม ที่ตอนแรกเขาได้กำไรงามนะ แก้ตัว แต่แก้ตัวผิดจังหวะไปหน่อยครับคือตลาดขาลงครับ เละเทะครับเละเทะเละเทะเลยขาดทุนหนักยับเยินครับ จิตตกซึมเศร้าครับจึงไปปรึกษาหมอนะ หมอบอกว่า เขานั้นมีปัญหา ทางด้านทัศนคติ คือเขาชอบ ก่อวินาศกรรมตัวเองครับคือทำร้ายตัวเองด้วยความเชื่อเรื่องว่า ไม่ควรฆ่าครับนะฮะจึงเริ่มต้นบำบัด เรื่องการให้คุณค่าตัวเองครับ ให้ทำนับทำตามกฎให้ได้ครับเนี่ย เรียกว่าเป็นการสร้างเดี๋ยวประเด็นเรื่องของเนี่ย ทัศนคตินะ ปีหน้า ได้อ่านอีบุ๊กผมนะครับผมเขียนจบแล้วฮะเดี๋ยวก็ค่อยๆนำเสนอต่อไปนะฮะ กลับมาครับในแนวทางนะที่คุณชาลส์แฮร์ริสเนี่ยเขา กลับมาได้ยังไง เขากู้พอร์ตที่ขาดทุน แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ได้ยังไงครับ ถ้าท่านฟังมาให้ดีนะ ท่านจะเห็นภาพว่าเขาทำได้แน่นอนครับ เพราะอะไรครับ กลยุทธ์เขานั้นฮะ มัน work มาก ในช่วงตลาดขาขึ้นครับ ดังนั้นน่ะ ตอนที่เขาขาดทุนยับ ในช่วงที่ตลาดขาลงนะดอดาว แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะ เขาสามารถทำคืนได้แน่นอนครับนะฮะเพราะว่าหุ้นอเมริกานะโนมันวิ่งทีครับแต่ขึ้นนะ ถ้าใช้CANSLIMจับนะวิ่งเป็นเด้งเลยนะครับ ดังนั้นการ recovery recovery ดอดาว แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยที่ปกติ คนทั่วไปนะ ใช้เวลา ห้าถึงสิบ ปีนั้น สองปีได้เลยครับ หุ้นตัวนั้นคือ Tesla เนี่ยครับนะ แต่ แต่นะครับต้องบอกว่า นั่นเป็นแค่การแก้ปัญหา เรียกว่าอะไร แก้ปัญหาแรกครับ ยังมีปัญหาหนึ่งที่เขาต้องแก้ให้ได้คือนะครับ เขาต้อง ไม่ก่อวินาศกรรมตัวเอง ในตลาดขาลงครับเนี่ย เอาใหม่นะครับวิธีการที่เขาเอาคืนนะคือหนึ่งคือ เขา มุ่ง มุ่งหน้าอ่าเรียกโฟกัส เทรดแบบเน้นในช่วงตลาดขาขึ้นครับ position size ให้ใหญ่ ในหุ้นที่เขาคิดถูกนะ แต่หุ้นเด้งตัวสองตัวครับจบครับคืนทุนเลยครับ ตลาดขาขึ้นสองปีนะคืนทุนฮะ จากดอดาวแปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ คืนทุนฮะ นั่นเป็นแค่การเคลียร์ด่านแรกนะ ยังมี ด่านสำคัญอีก หรือว่าโจทย์สำคัญอีกโจทย์หนึ่งคือทำยังไง ถึงจะไม่รอดาวกลับไปในตลาดขาลงครับ เขาต้องเรียนรู้ครับ เรียนรู้ ที่จะนะครับ ไม่ก่อวินาศกรรมตัวเองครับ ทำไงรู้ไหมครับ ต้องพัฒนา ทักษะของการ นั่งอยู่เฉย ในตลาดขาลงให้ได้ครับ ซึ่งมันเป็นวิธีการที่ นักเทรดสำเร็จทำกันทุกคนครับพี่มาร์คเมโลนี่เองก็ตามก็ใช้หลักการเหมือนคุณชาลส์แฮร์ริสนะฮะ คืออะไรครับ เขาจะบุกหนัก เทรดหนักเทรดถี่ aggressive ในช่วงตลาดขาขึ้นเท่านั้น พอตลาดขาลงครับตลาดหมีนะ พี่มาร์คหยุดเทรดเลย ชาลส์แฮร์ริสก็ทำเช่นกัน แต่ กว่าที่เขาจะทำได้นะฮะ เขาต้องอะไรครับ ยอมรับ เรื่องอัตตาครับอีโก้นะฮะ อีโก้สำคัญครับอีโก้เนี่ยเขาบอกว่านะอีโก้จะ สร้างเหตุผลนะครับ และหา เหตุผลข้างตัวเองครับ เพื่อทำให้คุณเนี่ย ไม่ยอมรับการขาดทุนฮะ พอ ไม่ยอมรับการขาดทุนก็อะไรครับ หาเหตุผลมา support ให้ตัวเองต้องทนถือต่อครับนี่เป็นผลให้เขาเนี่ย พังในช่วงตลาดขาลงครับที่สำคัญกันนะครับ ความขยันเทรด ในช่วงขาลงนั้นฟังดูเผินเหมือนกับว่า คุณแบบ มีความขยันนะแต่จริงๆไม่ใช่ครับ นี่ก็เป็นอัตตาเช่นกันอีโก้เช่นกันนะครับคือ ความต้องการพิสูจน์ตัวเองครับ ขยันเทรดผิดเวลา ก็เป็นเรื่องราวของอัตตาหรืออีโก้เช่นกันนะครับ ก็ต้องเรียนรู้ครับที่จะ ยอมรับ ว่าตัวเองมีอัตตาอยู่แล้วก็อะไรครับ กล้าหาญครับต่อมานะ ที่จะยอมรับว่า เราไม่สมบูรณ์แบบครับ เทรดในแบบที่ ตามความเป็นจริงครับ ยอมรับซะว่ากลยุทธ์ของเขานั้นมัน work เพียงแค่ตลาดขาขึ้น ดังนั้น แยกแยะออกว่าตลาดแบบไหนที่เป็นขาขึ้นขาลงครับ ขาขึ้นบุกหนัก ขาลงอยู่เฉย พัฒนาทักษะวินัยขึ้นนี้ขึ้นมาครับในที่สุด เขาก็มีผลงานที่ stable มากขึ้นครับนะ ฮะ นี่เป็นเรื่องราวของแนวทางเนาะที่ ยอดนักเทรดคนหนึ่งที่เขาเคยปั้นพอร์ตโตถึง พันเปอร์เซ็นต์ ในตลาดกระทิงครับ แต่พอตลาดหมีเข้ามาเนี่ย เจ๊งยับเยินกับพอร์ตพัง แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ด้วยความที่เขาเก่ง ในช่วงตลาดกระทิงนะ ก็ทำคืนได้ครับภายใน สอง ปีนะใช้CANSLIM ฮะ จากนั้นเขาพัฒนาว่าทำยังไง ฉันจึงไม่ ฉันจึงจะไม่ กลับไปดอดาวซ้ำเดิมอีก ก็คือ ลด ขนาดเทรดนะฮะหรือหยุดเทรดในช่วงตลาดขาลงครับแค่นั้นเองครับ ซึ่งทำได้ไม่ง่ายนะครับคุณต้องมีวินัยนะคุณต้องยอมรับว่า คุณมีอัตราแล้วก็ลดอัตราให้ได้ครับนะ position size จะแปรผันตามอัตราและ Ego นะครับ ถ้าคุณ position size ดี เหมาะสม ช่วยคุณอยู่รอดได้ครับแล้วก็สามารถจะทำให้คุณร่ำรวยได้เช่นกันครับคือ position size ตลาดดีเนี่ย position size แบบโฟกัสไปเลย โฟกัสไม่ได้หมายความว่า all in นะ ตัวหนึ่งไม่เกิน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ของพอร์ตครับคือพอร์ตมี อย่างน้อยสี่ตัวครับถ้าเท่ากันนะ <laughs> ไม่ใช่ว่ากระจุกตัวหนึ่งไม่ใช่ครับเท่าเท่ากัน เพื่อกระจายความเสี่ยงครับ แล้วก็เน้นการหมุนรอบครับถ้าคิดถูกก็เนี่ยพยายามเพิ่ม เพิ่มการเทรด คิดผิดก็ถอยการเทรดลงลด position size ลงนี่ครับนี่เป็นหลักการที่เขาใช้ซึ่งมันเป็นหลักการเดียวกับที่นักเทรดสำเร็จเขาทำกันทุกคนนะฮะ ก็ไปเดียวไปคิดต่อนะครับเจอกันคลิปหน้านะสวัสดีครับ